ภายในตำหนักคมฟ้าอุมา
ไม่ร้องนะลูกนะ ไม่ร้องลูกไม่ร้อง เดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้วลูก ทำไมวันนี้อ้อนแม่จังเลย ไม่ร้องนะลูกนะ อยู่กับแม่นะลูก
ทำไมวันนี้อ้อนจังเลยเพคะองค์หญิง
ไม่รู้นะสิ วันนี้อ้อนหญิงจังเลยร้องทั้งวันเลย
นั่นสิเพคะ
ไม่ร้องนะลูกนะ ไม่ร้องนะลูก
ไม่อยาก
ลูกเอ๋ย นอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ ขวัญเจ้า ดวงจิตแม่เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้ง ไปเลย นอนเสีย ตื่นให้เชยชม กัน ฟัง กล่อม ฟังเธอจอมควัน ฟังแม่ รำพัน ให้สวรรค์ คุ้มครองเจ้า ถวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้า ดวงใจ
ร้องใหญ่เลย นี่ขนาดกล่อมแล้วนะเนี่ย
หลับเสีย ดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล วันแม่นอนเถิดแม่ นอน ลูกเอ๋ย แม่ชลายคำอ่อน
ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจ
บุญ ครั้ง
ซากรักสำเภาโลก
ก่อน แม่เคยทำมา
ขอบพระคุณครับ
ขอ ให้ บุญช่วย รักษา วอนไหว บูชา ให้ฟ้าฟ้า มาปกป้อง คุณ เหตุ ภัยเพ ทั้งปวง แม่พระเจ้าครอง ปกป้อง ดวง ใจ โอ้ไม่ร้องนะลูกนะ ไม่ร้องนะลูก วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิเพคะร้องไม่หยุดเลย
หนูร้องทั้งคืนเลย ไม่ร้องนะลูกนะ นอนกับแม่นะลูก คนดีดวงใจแม่ไม่ต้องร้องนะลูกเดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้วนะลูกนะ โอ้นอนนะลูกนะ
ค่ำคืนนั้น
นอนกับแม่นะลูกไม่ต้องร้องนะลูกนะ
ฟ้าอุมา เลี้ยงลูก รอการกลับของอารยันสามีอันเป็นที่รัก
นอนนะลูกนะไม่ต้องร้อง
ท่านผู้ชมครับ ฟ้าอุมา หารู้ไม่ว่า เหตุการณ์สำคัญของอารยัน จะต้องจากลูกและเมีย ภายในตำหนักของฟ้าอุมา
เข้ามา ถึงห้อง ก็ร้องไห้ น้ำตา ไหล อาบหน้า โอฟ้า เอ๋ยฟ้ามา ว่าพี่ต้องลา ไปก่อน ถูกเขาประนาม ยามเย้ย ลาแล้วแม่เมยเฮียมอน พอเหลียวไปเห็นก็ใจหา ย น้ำตา ต้องไหล ลินหลัง ก่อนพี่จะรับ กลับหลัง พี่อยากจะสั่ง จะสอน พี่ฝากลูก ของพี่ด้วย ให้น้องจงช่วย เลี้ยงดู พี่เหลือล้น จะทนอยู่ ที่เขา คงคู่โคนคอน ต่อแต่นี้ เราคงจะยืน กันคนละพื้น แผ่นดิน ต้องถูกประนาม ยามหมิ่น ขอ กลับถิ่น ไทยก่อน เมื่ออุปสรรค มันเข้า มาแทรกผัวเมียต้องแยกกันนอน ฟ้าอุมา ข้าไม่นึกเลย ว่าพระองค์ท่านฟ้าสุเมธ
เขาพูดแค่นี้
จะผิดสัจจะวาจา ที่ให้กับข้าพเจ้าไว้ จะไม่เอ่ยว่าไอ้เฉลย แต่สัจจะวาจาไม่มีจริง ข้ารักลูกและเมียอย่างสุดหัวใจ ข้าไม่สามารถที่จะทนอยู่ ให้คนนินทา เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของข้าพเจ้าอารยันได้ ฝากลูกของข้าด้วย ข้าให้สัญญา
เออ
ถ้าแผ่นดินยังไม่กบหน้าข้าพเจ้าอารยัน
อันนี้ก็ได้
เราคงได้พบกันเอง
โฟกัสมากเออ
ข้าขอฝากจดหมาย
ศักดิ์ศรีของนักรบไทยเยี่ยงอารยัน
เมื่อใด เจ้าได้อ่านจดหมาย เจ้าจะเข้าใจความรู้สึก ของผู้เป็นผัว ข้าไปก่อน เมียรักของข้า ฟ้าอุมา
ซากรักสำเภาล่ม ความรักของแม่ทัพไทย กับหญิงพงศาวดีเยี่ยงฟ้าอุมา
ขอด้วยนะ
เป็นอะไรไหมคะฝันร้ายเหรอเพคะ เป็นอะไรเพคะ ฉิงฝันร้าย
สีมันไม่เหมือน
เจ้าพี่อะไรยัน เจ้าพี่อะไรยันยังไม่กลับมาใช่ไหม
ยังยังยังไม่เห็นเลยเพคะองค์หญิง
ไม่ร้องนะลูกนะ
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ร้องนะลูก
มันถ่ายคลิปดี ก็ยังเต้นอยู่
ยังใจคอไม่ดีเลย เป็นห่วงเจ้าพี่ ไม่ร้องนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้วลูก
สายตาของฟ้าอุมา
ไม่ร้องนะลูก
มองเห็นจดหมายฉบับหนึ่ง
ลูกตังตั้งสองพัน
ถึงฟ้าอุมาเมียรัก ข้าอารยัน
มาจากไหนอ่ะ
รักเจ้าและลูกอย่างสุดหัวใจ
ถ่ายแล้ว
เนื่องจาก พระองค์ท่านฟ้าสุเมธ
รูปอ่ะ
ได้ผิดสัจจะวาจากับข้าพเจ้า จะไม่เอ่ยคำว่าไอ้เฉลย แต่สัจจะวาจาของพระองค์ นั้นไม่มีจริง ทำให้ข้าต้องอับอาย แทบจะซุกแผ่นดินอยู่ ฟ้าอุมา ข้าให้สัญญา ถ้าแผ่นดินยังไม่กลบหน้าข้าพเจ้าอารยัน เราคงได้พบกันอีก ฝากดูแลลูกของเราด้วย
เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ข้าลาเจ้าก่อน ข้ารักเจ้าและลูก ข้าไปก่อนฟ้าอุมา
ไม่เหมือนกัน เท่าไหร่อ่ะ โอ้ไม่ถึงหรอก เจ็ดเนี่ย ไม่บอก ไม่มีไม่พอหรอกได้เท่าไหร่เผื่อเอา
ใจเย็นๆเพคะ อ่านจดหมาย
ห้าได้ห้าเอามา
ที่ เขียน
ได้ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
เหมือนมีเสียงต่างๆเมื่อผัวรัก มาลา เมียยืนผวา แทบลม เมื่อรักครั้งแรก มาแหลกสลาย ถึงกับ ตาลาย เป็นลม อะไรยัง
พระอุมาน้องพี่พระอุมา เจ้าเป็นอะไรไป ใครทำอะไรพระอุมาหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น พระอุมา
จุกพี่
เจ้าเป็นอะไร
นี่มันอะไรกันเพคะ นี่มันอะไรกันเพคะเจ้าพี่
บอยมา
เจ้าพี่อะไรอย่างทิ้งผมฉันไปแล้ว
มันโทรมาหาหนูทำไม ถิ่นมันนะเนี่ย
แล้วผมฉันกับลูกจะอยู่ยังไงนี่มันเรื่องอะไรกันเพคะเจ้าพี่
จดหมายลา
จ้ะ
จากแม่ทัพอารยัน
พระอุมา เรื่องทั้งหมด พี่ไม่ได้ตั้งใจ ที่พี่ปีปากพูดออกไป ด้วยแค่อารมณ์ชั่ววูบพี่ไม่ได้ตั้งสติอะไรไปเลยพระอุมา เจ้าจะให้พี่ทำอย่างไร
เจ้าพี่เพคะ
อะไร
เจ้าพี่ช่วยน้องได้หรือเปล่า เจ้าพี่ไปอธิบายให้เจ้าพี่อารยันเขาเข้าใจ ตอนนี้เขาทิ้งน้องกับลูกไปแล้วเขาเข้าใจผิดเพราะคำพูดของเจ้าพี่ เจ้าพี่เคยให้สัญญากับเจ้าพี่อารยันเอาไว้เจ้าพี่จำได้หรือเปล่า ถ้าเจ้าพี่ไม่ได้ตั้งใจ ช่วยน้องกับลูกสักครั้ง ไปอธิบายเจ้าพี่อารยันตามเจ้าพี่อารยันกลับมานะเพคะ น้องขอนะเพคะเจ้าพี่
น้ำเปล่าของหนูเหรอ
พระอุมา
แม็กหายไปแล้ว
นี่เจ้ากำลังพูดอะไรอยู่
ลูกแม็กเหรอ
เจ้าจะให้พี่ลดศักดิ์ศรีของพี่
หนูให้พี่ไปแล้วใช่ไหม
ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งแผ่นดินหงสาวดี
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีไม่มีอัน
ไปกราบขอโทษ แม่ทัพเอกแห่งรานาไทยกันนั้นหรือ แล้วศักดิ์ศรีของพี่เหรอพระอุมา เจ้าไม่คิดบ้างหรือพี่จะเอาไปไว้ไหน เจ้าจะให้พี่ไปขอโทษได้อย่างไร
ศักดิ์ศรีของมหากษัตริย์หงสาวดี
เจ้าพี่รู้หรือเปล่า
ไม่รู้อยู่
ว่าเจ้าพี่กำลังจะเอาศักดิ์ศรี
แม่โชคดี
แล้วก็เกียรติยศของเจ้าพี่มาแลกกับความทุกข์ของน้อง
อันเนี้ยของของพี่อ้อยให้มาตรวจ
พระอุมา
หากแม้ว่าเจ้าพี่ไม่สงสารน้อง อย่างน้อยก็ขอให้สงสารหลาน ลูกของน้องต้องโตมาโดยที่ไม่มีพ่อ ผมฉันคงทนไม่ได้ ไม่เป็นไรไหมคะเจ้าพี่
พระอุมา
เจ้าพี่ไม่ช่วยน้องก็ไม่เป็นไรไหมคะ
ถึงยังไงพี่ก็ช่วยเจ้าไม่ได้ พี่ไม่อาจลบศักดิ์ศรีของพี่ไปขอโทษแม่ทัพแห่งรานา
ไม่ไปอธิบายเจ้าพี่อะไรกันก็ไม่เป็นไรไหมคะ ไม่ไปตามเจ้าพี่อะไรยันกลับมาก็ไม่เป็นไรไหมคะ
ไม่ พี่ไม่ไปเป็นแน่
แต่ผมฉันอยากจะขอ ขอเป็นครั้งสุดท้ายให้เจ้าพี่เมตตา ช่วยจัดงานศพให้กับน้องด้วย
พี่ยอมแล้วพระอุมา พี่ยอมทำเพื่อน้อง โอ้แสนเอ่ย แสน สงสาร ผมมอง ดูราน ดูน้อง ฟ้าอุมา น้ำตาน้อง ขอ ลา พี่ลองกันใหญ่ พี่จะไปตาม ทุกเรื่อง พี่ขอรับผิดชอบ พี่จะไปอ้อน ไปปอบ ไม่มีการ โต้ตอบต่อตาย น้องเคยลูบหล่อ ถ้าไม่ทอได้ยศ ก็ คง มีหมด เยื่อใย
ไปกับน้องนะเพคะ
ไปตาม จะไปกับพี่ พี่ขอโทษ ไปนะ
ไม่ยอมให้ลูกขาดพ่อ น้องจะขอ ไปตาม ปล่อยผัวนี้ ไม่ดี งาม จะตามไปทางไปไทย น้องอยากเป็นหงส์ มีหาง น้องอยากเป็นช้าง มีงา กราบสมเด็จ พระเชษฐา มันคือ มหา ยิ่งใหญ่ วันน้องที่ไม่มีปีกก็สุด จะเลียน ฟ้าลำ มี ที่ไม่มีคง ใครจะ นิยมไปใช้ โทพ่อ พระเอกรูปงาม ดวงดาว ขอตามไปดู รักหรือ หมดรัก อยากจะรู้ ตอนนี้ พี่ยงที่ไหน จะขอ ตามรัก ครั้งแรก ก็คือ พี่แจ๊ค นำชัย
ฟ้าอุมาจะไม่ต้องเป็นห่วง พี่จะเดินทางไปตามแม่ทัพเอกแห่งแผ่นดินรานาไทยคืออารยัน
เป็นของฉันเพคะ
กับเจ้าทั้งสองคนมัสดุฟังคำดำรัสแล้วปฏิบัติตาม ฝากเมืองแห่งแผ่นดินหงสาวดีไว้ด้วยพร้อมด้วยพระมเหสีของข้า ดูแลให้ดีที่สุด ถ้าหากข้าพเจ้าตามอารยันซึ่งเป็นแม่ทัพเอกแห่งแผ่นดินรานาไทยกลับมาได้เมื่อไหร่เราจะรีบกลับมา
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ฝากไว้ด้วย
โชคดีนะเพคะเสด็จพี่
ไม่ต้องเป็นห่วงพี่
พี่ไปก่อนนะ
เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมา ไป
วังหลวงไม่ต้องห่วง
อารยัน